สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยมานำเสนอต้มเล้งจ้ะพี่น้องจ้าถาดใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้าต้มเปื่อยๆซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ดีนะจ้ะพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ก่อนจะไปรับชมซอยกดไลค์ที่มันเป็นนิ้วโป้งเนี่ยจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จอยในเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ามาเลยจ้ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เสียงแหบพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องแซ่บ แซ่บสะใจพี่น้องเอ้ย ซดน้ำ น้ำในถ้วยก็มีพี่น้องนี่ หลายคักพี่น้องซื้อมาได้จ้าเด้อบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะเพิ่นให้น้ำหลายคักบ่พอถาดเต็มแล้วก็ได้ใส่ถ้วยไว้นำพี่น้อง ขออนุญาตแห่น เอาเขาไว้ไกลๆพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง รสจัดจ้าน เปื่อยดีดีพี่น้อง กินอยู่หลังร้านคือเก่า ที่เก่ามุมเดิม เกือบแม่นสมัครพี่น้อง น้ำซุปรสจัดจ้านคัก ทั้งเบิดทั้งมวลนี่แม่ยายจอยซื้อมาถุงหนึ่ง180 บาทพี่น้อง หลายๆอยู่ได้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เปื่อยค่ะพี่น้อง <laughs> เมนูนี่ สำหรับคนมักแห่น สำหรับคนมักแห่นกระดูก ช่วงนี้แม่ใหญ่จอยมาเฮ็ดคลิปอยู่ร้านจ้ะ พาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ มาเฮ็ดอยู่หลังร้าน แห่นพี่น้อง แห่นนำกัน มีตอนใหญ่ๆพี่น้อง ถุงหนึ่ง 180 บาทนี่ กินได้สองคนเลยพี่น้อง สองสามคน กรณีคันมักแห่นเนาะ มักแห่นกระดูก มักงัดมักแงะเนาะจ้ะ มักงัดมักแงะ แซ่บคักพี่น้อง พอดีลงโตเลย บ่เปรี้ยวเกินไป บ่เผ็ดเกินไปพี่น้อง พอดีพอดี บ่เผ็ดเกินไป บ่ส้มเกินไป ทุกอย่างลงโต เนี่ยกินพี่น้อง แม่ใหญ่จอยกินข้าวเบิดถ้วยหนึ่งละ หนึ่งถ้วยละ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยกะอิ่มละจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้าบ่ออกพี่น้อง แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า ไผมักไผชอบก็อย่าลืมนะจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายจอยแน่จ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยายจอยทำคลิปต่อๆไปนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจอยนะจ๊ะเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้กะโรคไข้หวัดใหญ่เนาะ ไข้หวัดสายพันธุ์เอพี่น้องกำลังระบาดเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้กะดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนยุงหลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า